ผีญี่ปุ่น ฮานาโกะ หรือผีห้องน้ำ ฮานาโกจัง หรือผีห้องน้ำ เป็นผีในตำนานของประเทศญี่ปุ่น ที่สิงสู่อยู่ตามห้องน้ำของโรงเรียนต่างๆ มีรูปร่างเป็นเด็กหญิงวัยประถม อายุราว 10-12 ขวบ ไว้ผมทรงบ๊อบ และสวมชุดนักเรียนเอี้ยมสีแดง บางก็ว่าโหดเหี้ยมมาก มักจะทำร้ายคนที่ใช้ห้องน้ำ บางก็ว่าแค่โผล่ออกมาให้เห็นทำให้ตกใจเฉยๆ ส่วนใหญ่แล้วเธอจะสิงอยู่ในห้องน้ำหญิง และมักปรากฏตัวในพลบค่ำ อยู่ในคอกหมายเลข 4 ที่พ้องกับคำว่าตายในภาษาญี่ปุ่น เรื่องราวของฮานาโกจังเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศญี่ปุ่น แต่มีตำนานและความเป็นมาที่แตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชั่น ตำนานแรกบอกว่าฮานาโกจังเป็นเด็กที่อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2 ซึ่งกำลังเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆที่โรงเรียน โดยที่ตัวเธอนั้นแอบมาซ่อนอยู่ในห้องน้ำคนเดียว แต่โชคร้ายในช่วงเวลานั้นมีเครื่องบินทิ้งระเบิดบินผ่านมา แล้วก็ทิ้งระเบิดลงมาในบริเวณที่เธออยู่ ทำให้เธอเสียชีวิตในห้องน้ำทันที แม้แต่ศพก็ไม่เหลือสภาพเดิม เหลือเพียงตอตะโกเท่านั้น จากนั้นอีกหลายปี เมื่อมีการสร้างโรงเรียนหรืออาคารขึ้นมาใหม่ วิญญาณของฮานาโกจังที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น ก็มาสิงสถิตอยู่ในห้องน้ำที่เธออยู่ก่อนตาย ตำนานที่2บอกว่าฮานาโกจังถูกพ่อแม่ทารุณกรรมเป็นประจำ ทั่วร่างมีแต่ร่องรอยการทารุณกรรม และบาดแผลที่ไม่เคยหาย การทารุณนั้นรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ จนเธอทนไม่ไหวและหาทางหนี ก่อนจะไปซ่อนตัวอยู่ในอาคารร้างหลังหนึ่ง และตั้งใจจะออกไปทีหลัง แต่โชคร้ายที่บาดแผลครั้งนี้รุนแรงมาก ประกอบกับการเสียเลือด ทำให้เธอหมดสติในห้องน้ำและเสียชีวิต หลังจากนั้นวิญญาณของเธอจึงติดอยู่ในห้องน้ำตลอดกาล ตำนานที่3บอกว่าฮานาโกจังเป็นเหยื่อของฆาตกรโรคจิต โชคร้ายที่เธออยู่คนเดียวจึงต้องวิ่งหนีไปหลบในอาคารร้างหลังหนึ่ง แต่ถูกฆาตกรจับได้และฆ่าทิ้งในห้องน้ำ โดยการเชือดคอของเธอจนเกือบขาด ฮานาโกจังที่เสียชีวิตอย่างน่าเวทนา จึงกลายเป็นวิญญาณร้าย ความแค้นของเธอนั้นทำให้เธอทำร้ายคนที่เข้ามาใช้ห้องน้ำที่เธอเสียชีวิตโดยไม่เลือกหน้า ตำนานที่4บอกว่าฮานาโกจังเป็นเด็กธรรมดาที่ถูกเพื่อนๆกลั่นแกล้ง เพราะความขี้แยและอ่อนแอ วันหนึ่งเด็กสาวหัวโจกหน้าตาน่ารัก ร่วมมือกับเพื่อนๆ จับเธอไปขังไว้ในห้องน้ำเพียงเพราะความสนุก โชคร้ายที่วันนั้นเป็นวันก่อนปิดเทอม ฮานาโกจังถูกขังลืมในโรงเรียนคนเดียว กว่าจะมีคนตามหาเจอ พวกเขาก็พบเพียงร่างอันผ่ายผอมของฮานาโกะที่เสียชีวิตเพราะขาดอาหารแล้วก็น้ำ ความแค้นนี้ทำให้ฮานาโกจังกลายเป็นวิญญาณร้าย และมักจะจ้องเล่นงานเด็กประถมวัยเดียวกันเป็นหลัก โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงที่มีหน้าตาน่ารัก เหมือนกับหัวโจกที่เคยแกล้งเธอ มักจะถูกฮานาโกจังพ่นหนอนใส่แล้วก็ควักลูกตาทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ตำนานที่ 5 ตำนานสุดท้ายนี้เชื่อกันว่ามาจากคดีฆาตกรรมที่แสนเศร้าในช่วงยุค 1900 ช่วงนั้นมีคดีฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง ภรรยาพบว่าสามีนอกใจ เธอริษยาจนเป็นบ้าและฆ่าทุกคนในบ้านทิ้ง ซึ่งในเวลานั้นทุกคนในบ้านถูกฆ่าหมดแล้ว ยกเว้นลูกสาวคนโตที่เห็นเหตุการณ์ และวิ่งหนีไปซ่อนในห้องน้ำของโรงเรียน แต่ท้ายที่สุดแม่ก็ตามไปฆ่าลูกสาวคนโตถึงในห้องน้ำของโรงเรียน ก่อนจะถูกตำรวจจับในที่สุด ฮานาโกจังถือเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญประจำทุกโรงเรียน และเป็นการละเล่นแผลงๆยอดนิยมของเด็กๆ ที่มักจะท้าทายอัญเชิญฮานาโกจังออกมา เพื่อพิสูจน์ความกล้า ถ้าใครโชคดีก็อาจจะเห็นฮานาโกจังปรากฏตัวในระยะสั้นๆ โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะถูกฮานาโกจังทำร้ายเอาได้ เนื่องจากไปบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเธอ และถ้าโชคร้ายสุดๆ อาจเจอมือโชกเลือด หรือมือที่ซีดขาวเหมือนผี ยื่นออกมาจากประตูห้องน้ำ ลากไปยังขุมนรก วิญญาณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตลอดกาล ประวัติผีญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ ผีเด็กนำโชคประจำบ้าน ในประเทศไทยนั้น ถ้าพูดถึงปีศาจหรือพูดผีที่มีรูปร่างเป็นเด็ก และนำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน คงนึกถึงกุมารทอง ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีกุมารทองเหมือนกัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับซาชิกิวราชิ หรือผีเด็กญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ เป็นปีศาจชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดในจังหวัดอิวาเตะ ทางภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ช่วงสมัยเอโดะนั้น เป็นสมัยที่พ่อค้าเริ่มมีอิทธิพลในสังคมญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ มาจากคำว่าซาชิกิที่หมายถึงห้องแบบญี่ปุ่น ซึ่งมักใช้รับรองแขก และคำว่าวราชิที่แปลว่าเด็กในภาษาถิ่นของจังหวัดอิวาเตะ ซาชิกิวราชิ เป็นวิญญาณของเด็กสาวอายุประมาณ 7-14 ปี ไว้ผมทรงกัปปะ หรือทรงบ๊อบที่เรารู้จักกัน และสวมชุดกิโมโน ลักษณะนิสัยนั้นจะมีนิสัยขี้เล่นออกจะชอบแกล้งตามประสาเด็ก หากบ้านไหนมีซาชิกิวราชิอาศัยอยู่ ก็จะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นทั้งวันทั้งคืน บางครั้งหากมีแขกหรือญาติมาเยี่ยมบ้าน ก็อาจจะเห็นเป็นเด็กผู้หญิงแอบชะโงกหัวออกมาหลังประตู เพื่อดูท่าทางของแขกอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วจะมีเพียงเด็กๆที่อายุราวๆกันเท่านั้นที่จะเห็นซาชิกิวราชิ แต่ก็มีผู้ใหญ่บางคนที่สามารถมองเห็นได้ และว่ากันว่าใครก็ตามที่เห็นซาชิกิวราชิจะได้รับโชคลาภตามมา ทำให้มีหลายคนพยายามเชื้อเชิญให้ซาชิกิวราชิเข้ามาอยู่ในบ้าน ด้วยการเตรียมของเล่นเด็ก ขนม ลูกอม เสื้อเด็ก มาวางไว้ในห้องนั่งเล่น แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จน้อยมาก ซาชิกิวราชิถือเป็นผีที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือรังเกียจเลย ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนต่างพร้อมที่จะต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะว่าซาชิกิวราชินั้นถือเป็นผีเด็กนำโชค ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภมากกว่าความโชคร้าย สามารถปกป้องสมาชิกในบ้านจากอันตราย และสิ่งลี้ลับได้ด้วย และยิ่งบ้านไหนทำการค้า ก็จะยิ่งช่วยให้กิจการรุ่งเรืองขึ้น ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ชื่นชอบซาชิกิวราชิเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากพ่อค้าเจ้าของบ้านมีท่าทีจะไม่ตั้งใจทำงาน และใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง ซาชิกิวราชิก็จะออกจากบ้าน และพ่อค้าเจ้าของบ้านก็ถึงขั้นล้มละลายได้เลยทีเดียว หากมีซาชิกิวราชิอยู่ในบ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือรักษาความสะอาดของห้องนั้น และพยายามไม่ให้คนเข้าออกห้องนั้นมากจนเกินไป เพราะซาชิกิวราชิไม่ชอบสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ถ้าไม่พอใจ เธอจะหนีไปสิงสถิตบ้านหลังอื่นแทน และเมื่อซาชิกิวราชิออกจากบ้านนั้น นอกจากจะถูกเรียกโชคลาภที่เคยได้กลับไปคืน ยังอาจเกิดเรื่องร้ายแรง เช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือบางครั้งก็ถึงขั้นตายยกบ้านได้เลย ถ้าพูดถึงซาชิกิวราชิ ก็ต้องพูดถึงคินดาอิจิออนเซ็น เพราะเชื่อกันว่าที่นี่มีซาชิกิวราชิคอยคุ้มครองอยู่ โดยที่นี่มีห้องพร้อมของเล่นสำหรับซาชิกิวราชิโดยเฉพาะ นอกจากนี้แขกที่มาพักที่นี่ก็อาจได้เจอกับซาชิกิวราชิที่อยู่ที่นี่ได้ด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้พบเจอก็จะมีโชคลาภตามมา มีบางตำนานเล่าว่าต้นกำเนิดของซาชิกิวราชินั้นมาจากเด็กๆในยุคสงครามโบราณ ช่วงนั้นอาหารการกินฝืดเคือง พ่อแม่จึงฆ่าเด็กทิ้ง เพื่อกำจัดปากท้องที่ไม่จำเป็น วิญญาณเด็กน้อยที่ตายอยู่ในบ้านอย่างเดียวดาย อาจไม่รู้ตัวว่าตนเองตายแล้ว จึงเดินทางไปสิงสถิตในบ้านต่างๆ เมื่อเห็นว่าบ้านไหนมีขนม มีเด็กๆ หรือมีความอบอุ่น ก็จะสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น ประวัติผีบันได ผีบันไดมีอยู่2เวอร์ชั่นด้วยกัน ซึ่งเวอร์ชั่นแรกจะบอกว่ามันสิงสถิตอยู่ตรงบันไดขั้นที่ 4 เนื่องจากเลข 4 ในภาษาญี่ปุ่นนั้นพ้องเสียงกับคำว่าตายนั่นเอง จึงเชื่อว่าเป็นบันไดที่นำไปสู่ความตายหรือปรโลก ในขณะที่อีกเวอร์ชั่นหนึ่งจะบอกว่ามันสิงสถิตอยู่ระหว่างบันไดขั้นที่ 13 ระหว่างชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ของอาคารเรียนเก่าๆ เป็นขั้นบันไดที่ทำหน้าที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และมิติอื่นๆ ว่ากันว่าหากพลัดหลงเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถออกมาได้อีก บางก็เชื่อว่าถ้าเหยียบบันไดขั้นนี้แล้วจะต้องมีอันเป็นไป เช่น ตกบันไดคอหักตาย ประสบอุบัติเหตุ ถูกผีสิง หรือเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งตามปกติแล้ว ขั้นบันไดในโรงเรียนประถมของญี่ปุ่นจะมีเพียง 12 ขั้น แต่ในยามเที่ยงคืนตรง บันไดขั้นที่ 13 จะปรากฏออกมาอย่างลึกลับ ผีบันไดนั้นมีรูปลักษณ์เหมือนเด็กประถมทั่วๆไป บางก็ว่าเป็นเด็กชาย บางก็ว่าเป็นเด็กหญิง บางครั้งก็ปรากฏตัวเป็นเงาเลือนราง มีเจตนามุ่งร้าย และต้องการทำร้ายทุกคนโดยไม่เลือกหน้า ตำนานเล่าว่า ผีบันไดขั้นที่ 13 คือเด็กประถมผู้โชคร้ายที่พลัดตกลงจากบันไดขั้นที่ 13 และคอหักตาย วิญญาณของเด็กคนนั้นจึงสิงสถิตอยู่ที่บันไดขั้นนั้น จากนั้นมาหากเด็กคนไหนพลาดเหยียบบันไดขั้นที่ 13 ก็จะถูกวิญญาณในบันไดผลักให้ตกบันไดหรือดึงเข้าไปในโลกแห่งความตาย เพื่อเป็นเพื่อนเล่นของตน บางตำนานก็บอกว่าเด็กคนนั้นโดนเพื่อนแกล้งพลัดตกบันไดคอหักตาย กลายเป็นวิญญาณร้าย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าบันไดขั้นที่ 13 จะนำโชคร้ายมาให้ ดังนั้นเวลาเดินขึ้นบันได ชาวญี่ปุ่นบางคนก็จะนับขั้นบันไดไปด้วย เพื่อไม่ให้เผลอไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 โดยไม่รู้ตัว กุมารทอง กุมารทองคือวิญญาณของทารกเพศชายที่ตายไปพร้อมกับแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือที่เรียกกันว่าตายท้องกลม กุมารทองมีลักษณะเป็นเด็กชาย อายุราว 6-7 ขวบ ผมทรงจุก สวมใส่โจงกระเบนเหมือนคนสมัยโบราณ ผู้คนมักเลี้ยงกุมารทองเพื่อช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย บางก็บอกว่าช่วยให้ทำมาค้าขึ้น มีโชคลาภ และยังช่วยปกป้องบ้านเรือนจากโจรผู้ร้ายและศัตรูได้อีกด้วย หลังจากที่มีการตายท้องกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณของเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก ขั้นตอนการสร้างกุมารทองก็คือ ต้องหาศพที่ตายทั้งกลม แล้วมาประกอบพิธีกรรม ก็คือการผ่าเอาศพเด็กทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งสาง แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง แต่ในปัจจุบันผู้คนมองว่าการสร้างกุมารทองนั้นโหดร้าย และเชื่อว่าวิญญาณเด็กที่กลายเป็นกุมารทองจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จึงได้เปลี่ยนแปลงการสร้างรูปปั้นกุมารทองขึ้น ทำการปลุกเสกเพื่อไว้กราบไหว้บูชาแทน แต่การสร้างรูปปั้นนั้นก็มีการใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกัน เช่น ใช้ดินจากป่าช้า หรือใช้ปูนปั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน เชื่อกันว่ากุมารทองเป็นได้ทั้งผีดีและร้าย ขึ้นอยู่กับผู้ที่ทำการปลุกเสกควบคุมกุมารทองว่าจะใช้งานอย่างไร กุมารทองมีสองประเภทคือ แบบบูชาและแบบพกพา แบบบูชานั้นจะใช้เพื่อปกป้องบ้านเรือนให้อยู่รอดปลอดภัย ทำมาค้าขึ้น มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข บางครั้งก็ตั้งไว้ที่วัดเพื่อให้บูชาขอพร ขอโชคด้านต่างๆ จึงมีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไป ตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กประมาณ1ฝ่ามือ หรือใหญ่กว่าคนจริง นิยมนำไปวางไว้บนหิ้งบูชา ส่วนกุมารทองแบบพกพา มักจะมีขนาดเท่ากับพระเครื่อง ไว้สำหรับห้อยคอ พกติดตัวได้ตลอด มักจะใช้เพื่อป้องกันคุ้มครอง ผู้ใช้จากศัตรูและภัยยันตรายต่างๆ การเลี้ยงดูเซ่นไหว้กุมารทองนั้น ให้ทำเหมือนการเลี้ยงเด็กทั่วไป เช่น เซ่นไหว้ด้วยอาหาร ขนม เสื้อผ้า และของเล่นเด็ก ถ้าเลี้ยงดูกุมารทองดี กุมารทองก็จะให้โชคลาภ แต่ถ้าเลี้ยงดูกุมารทองไม่ดี กุมารทองก็อาจจะโมโห อาละวาด และแกล้งเล่นพิเรนในบ้าน แต่ก็ไม่มีอันตรายร้ายแรงอะไร ต่างจากการเลี้ยงผีจำพวกอื่น ที่หากลืมให้อาหาร หรือผิดสัญญา ก็อาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงได้